ไม่โดนเลย
โอเมนลบแปดสาม
You will not kill my ally.
พี่บาสพี่บาส
กดใช้หมดมันอ่าผมรู้ครับผมรู้ครับรู้รู้ผมเล่นเป็นเอาง่ายผมเล่นเป็นเราเอาจริงรอบนี้ เราเอาจริงรอบนี้
Take your marks. Three, two, one.
ผมเล่นเป็นเอาง่ายผมเล่นเป็น
นี่ตัวนี้ตัวใหม่นี่ไอ้ฉลาดไอ้ตัวเนี้ยตัวแสบเลยและฉลาดมากไอ้ตัวเนี้ยบินสิบินทำท่าบินใช่ฮะนี่ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนขวา นี่ไงซูเปอร์แมนซ้ายนี่แต่ไม่ทำท่าซูเปอร์แมนได้
มันอยู่ที่การตีความไม่ใช่มนุษย์เกิดมาไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกตั้งแต่แรกอยู่แล้วอยู่ที่มึงจะเชื่อว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกสมัยยังไม่มีภาษาเขาก็พูดกันแบบ เพีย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 ก็คือซัดกันไงไอ้สัตว์
คุณอาเธอร์เราให้คุณมอบตัว
ไป ใครมาโทรมา ฮัลโหลติดคุกอยู่ ต้องสายทำไมนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเนี่ยกูเห็นแล้ว
สดป่ะพี่ก็พอตัวไอสัตว์ทำไมอ่ะมึงเก่าไง อ๋อเราสดโทษที
มาสิมาสิ มาสิดูเด้ล่ะ
จิ้มขวาจิ้มหัวสักคนจิ้มขวาจิ้มหัวสักคนเออเออ เออ เออ เออไปแก้ไปแก้ไปกู้ไปกู้ระเบิด
เก่งมะล่ะ เอ็ด เอ็ดปลอมอ่ะ
ผมก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ ไอ้อยากหมาเมยดื่มน้ำแป๊บทำให้ใจเย็น
ไอสัตว์
เฮ้ยใครชนตกน้ำอ่ะโอ้ยเหี้ยโอ้ชนเฉยเลย
สองที่ท้ายใส่กันแล้ว
เฮ้ยเย็นแม่ลูกหมา
โคตรน่ารักอะแมวเปอร์เซียห่างเป็นพุ่ม
Launching smoke. Right here. Time to jump. Headshot.
กำลังส่งลูกน้องไปแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
Reloading. Three.
สวย
One enemy remaining.
สวยพี่ตลาด
Watching this.
อยู่นี่นี่มันวิ่งหนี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 
Enemy spotted C.
วิ่งเอามันเอาหามันนะหามันนะ
คุณธีระที่บอกว่าทำแกงเขียวหวานอร่อยมันอร่อยสู้หน้าไม่ได้หรอกเก็บไว้กินคนเดียวนะครับคุณธีระแกงเขียวหวานคุณธีระ
ปวดตรงไหน
ปวดขา
ตรงไหนอะ
มึงผลักขาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
พูดแล้วจะหาว่าคุยอยู่กี่เดือนดูไปโชว์เขา
ผมอยู่สองสองสามอาทิตย์แท็กหนึ่งคันครับผมรถสองร้อยโลสามสี่คัน
เป็นไงนี่เป็นไง
ไม้บวกห้าปั๊มยาโชว์ไปหนึ่งทีว่ารวยสวิตเบสหนึ่งทีเป็นไง
บอกไปเพิ่งตีอะไรติด
เพิ่งตีวิทยุติดอีกร้อยทีจริงๆกะจะติดเลยนะจะติดเร็วนะแต่แบบว่าโชว์รวยไงขอสักร้อยแล้วกันพระเจ้า
นี่เติมไปกี่ล้านครับ
โอ้โหเกินไปใครบ้าเติมเงินเป็นล้าน
เราไม่มีสโมกไงเต็มแนวหลักๆอ่ะ
โอ้โหโดนแฟดเพื่อนอีกแล้วนอน
หลัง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 
พอดีว่าพี่เขามาเหมือนกันนะน้อง
วันนั้นเราโดนกี่ชั่วโมงเลยนะสองชั่วโมงสามชั่วโมง
วิ่งหากันสองชั่วโมงไง
กูค้าง
เดี๋ยวเล่นตรงบันได
Your account has been banned for ยี่สิบสามชั่วโมงอะไรเนี่ยมึงหลอนเฮียมึงเนี่ย
มา
กูสาติ๋มเลยสัตว์มึนจัด
ขออนุญาตบัฟนะ เอ่อเบียดแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าชน
พังหน่อยได้ไหมอ่ะติดอ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้หลังตู้
เมา
หลังบอมครับพี่หลังบอมอีกตัว
อยู่หน้าบ้านมามาหลังบ้านชนรถให้หน่อยดิ
จะเถอะจะเสริมทัพใครไหมอะใบ้ใบ้หน่อยได้ไหมถ้าเสริมใบ้ใบ้อะเป็นไง
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเก็บไม่เก็บไม่ทัน
ไปเคลียร์เรื่องเมาส์ตัวเองก่อนไหม
โอ้ fuck bro fuck ไอ้เหี้ย ไม่กูจะอ้วก
อ่านแชทอยู่
ไอ้สัตว์
ครับเราจกเรื่อยๆ ชิวๆเปิดเพลงไปใส่ AirPods แล้วก็จกยังไงตำรวจมันก็โง่
หมิ่นนะคุณหมิ่นตำรวจมากนะ
ผมอยู่เหนือกฎหมาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยแม่เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ย
ถามคนแถวนี้เขาก็บอกว่าพี่แป๊ดบินไปแล้ว
ใช่ครับผมบินประมาณทุ่มสองทุ่มผมก็ไปแล้ว
นี่เหรอแม่หมวกฟาง
ไม่ใช่
ฮะคนนี้ใช่ไหมฮะมึงยิ้มอะไรมึงยิ้มอะไรฮะมึงยิ้มอะไรมึงยิ้มอะไรเดี๋ยวมึงเด็ก
โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะเฮียกูจะร้องเลยสัตว์
พี่มีขอเปิดสักหน่อยมะ
จะไปพี่จะไปผมไม่ไหวแล้ว
มาแล้ว
เอาดี
เอาดีดี
แม่งอยู่ที่คนแล้วเนี้ย
Thanawat
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกินไป กูว่าไม่ใช่แล้ว